หนึ่งศูนย์เก้า วันนี้ไม่ใช่ เค เอส วาย นะครับเป็นอัลสตอม มาเกือบไม่ทัน อัลสตอม
ที่สถานี
สี่หนึ่งศูนย์หก
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้าปลายทางสถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่สถานที่นั่งอาคารที่นั่งที่ระบุผู้โดยสารให้เป็นที่เรียบร้อย ถ้าผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งศูนย์เก้า
ไม่ได้ถ่ายซะนานเลยนะครับ ชอขอสุดหล่อนะครับ ยังแดงอยู่นะฮะแปลว่ารอทางสี่ศูนย์แปด อ่าออกแล้ว โอเค วันนี้สงสัย เค เอส วาย คงไม่ว่างนะครับ เลยให้อัลสตอมมาแทน แล้ววันนี้มากอดสองหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ แซงสองหนึ่งหนึ่งแถวแถวโพนทองบ้านตาคีอ่ะ ไม่ได้ถ่ายนานมากเลยนะฮะหนึ่งศูนย์เก้า บนสถานีชุมแสง ไปเจอสี่ศูนย์แปดที่วังกลางนะครับ